scooter ทุกลำทุกคันถึงมือลูกค้า เราจะมีการตรวจเช็คก่อนทุกลำ อย่างคันนี้ค่ะ เป็นตัว Python One นะคะ
เช็คที่เบรกอ่าครับผมแล้วก็จะเช็คความเรียบร้อยของเนื้องานครับ
เดี๋ยวดูคันต่อไปนะคะ คันนี้เป็นรุ่นรุ่นอะไรคะช่าง
อ่า Q ห้าสามสิบหกครับ
อันนี้เช็คเสร็จหรือยังครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ระบบเบรกมอเตอร์ แล้วก็เทที่ชาร์จครับ
มีไฟข้างกระพริบ แล้วก็จะมีในเรื่องของโช้คหน้า แล้วก็โช้คหลัง ทางร้านเราก็จะเช็คทั้งคันก่อนส่งเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอกลางนะคะ คันนี้ก็เป็น Python One เหมือนกันนะคะ สีเทาแล้วก็จะมีการไขคอไขน็อต แล้วก็เช็คลมยางทั้งคันเลยค่ะ ในเรื่องของสีชุดสีนะคะ ก็จะมีการเก็บงานให้อย่างเรียบร้อย คันนี้คือรอส่งเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ Q ยี่สอง
อ่า อันนี้ตัวเป็น Q ยี่สิบสองหน้าตาแบบนี้ค่ะ